สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดกันต่อไปที่ชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ท่านสมาชิกถามมาว่า อาจารย์ยุ้ยครับ อาจารย์ยุ้ยคะ ช่วย ตอบคำถามหน่อยว่า ผมหรือหนูเนี่ยมีพรสวรรค์อะไรบ้างจะได้แสวงหาค่ะและลงมือทำถามมาต่อไปอาจารย์ยุ้ยก็จะตอบให้นะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายที่ติดตามนะคะเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ เรา มาร่วมหาคำตอบกับเพื่อนๆชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะเราอ่านดวงดาวของวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ท่านสมาชิกที่สนใจให้เลือดลมแข็งขันขยัน หน้าตาสดใสอ่อน เกินวัยก็ ฝึกโยคะออนไลน์กับอาจารย์ยุ้ยได้นะคะ หรือสนใจให้อาจารย์ยุ้ย เป็นผู้ ช่วยปรึกษาวางแผนปัญหาชีวิตก็ติดต่อมาทางไลน์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ มีความสุขกายใจเข้มแข็งค่ะ คำถามของเพื่อนๆชาวราศีมีนมีพรสวรรค์อะไรบ้าง จะได้ลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะ The Emperor เจ็ดถ้วย The World สิบถ้วย ราชินี พระจันทร์ The Magician เด็กถือเหรียญ พรสวรรค์ถ้าไม่ลงมือทำก็เป็นแต่เพียง เอ่อเพ้อมโนนะ ความฝันต้องลงมือทำถึงจะเป็นจริงค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ จินตนาการอยู่ในโลกส่วนตัวสูง ไม่มีวันสำเร็จหรอกค่ะท่านผู้นำ ดาวอังคาร The Emperor เนี่ยจักรพรรดิปรากฏความมั่นคงปรากฏนะ ดาวอังคารก็คือการเงินรายได้นะสิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้ด้วยต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองนะ เลือดลมแข็งขันขยันกล้าหาญทายดาวอังคารนะ ดาวอังคารสุภะ คนได้ดีนอกถิ่นเกิดนะเนี่ยคนรุ่งเรืองมีบุญอำนาจบารมี สิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้มโนเพ้อฝันไม่ได้ค่ะต้องออกมาจากเขตคอมฟอร์ตโซนค่ะแล้วก็ไปริเริ่มปุตตะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆลงทุนนะเสี่ยงนะเสี่ยงโชคดู ว่าจะ พบกับราชินีพระจันทร์นะราชินีพระจันทร์สิ่งที่ตนเองไม้ปองอยากจะได้ก็คือ ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับเขานะอ่า โอมจะเป่าคาถามหาระรวยก็เอาออกมาใช้ขอให้มีคนช่วย นะราชินีพระจันทร์ตนเองนะมีบุญเก่านะมี ลางสังหรณ์ดีอารมณ์หวั่นไหวและไว้วันนะ ก็ มีมุมของข้างขึ้นข้างแรนเหรียญมีสองด้านนะก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ลงทุนเพื่อความสุขในบั้นปลายของชีวิต นะ สิ่งที่จะทำนั่นก็คือมรณะมรดกตนเองได้ ของเก่าแก่มรดกตกทอดมานะลงมือทำ เพื่อความสำเร็จนะ ออกจากเขตคอมฟอร์ตโซนนะตนเอง ทำในสิ่งที่ลงมือทำกัมมะนะสติปัญญาดีนะ สมองดี ลงมือทำสร้างฝันให้เป็นจริงค่ะ ในรอบ สามสิบปีต่อมานะพออายุ สามสิบหกถึงหกสิบ เสาในเรือนลาภะลาภใหญ่ลาภลอยฟลุกๆ นะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือน การได้ใช้ชีวิตณต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ก็ได้ลาภใหญ่นะความอุดมสมบูรณ์มาเยือนทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เสาในเรือนลาภะลาภลอยฟลุกๆจากการที่ตนเองกล้าหาญสิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้การลงทุนลงแรง ได้มรดกของเก่าแก่ตกทอดมา ลงมือทำเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ไป อังคารนะ ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะท่านผู้ยิ่งใหญ่ อังคารมาเจอดาวศุกร์ในเรือนปุตตะการลงทุนสิ่งใหม่ๆเริ่มสร้างสรรค์ก็จะเกิดเป็นรูปเป็นร่างแต่ก็ต้องฝ่าฟันนะอังคารกับเสาร์เล็งกันดาวคู่ศัตรูไม่ได้มาง่ายๆนะคะ แข็งมือลือทือไม่ได้ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับญาติมิตรบริวาร นะ สัจจะนะคะ มรณะก็คือญาติมิตรใกล้ๆนะตนเองก็ สามารถ ใช้สติปัญญาความสามารถนะ The Magician ปาฏิหาริย์ปรากฏ นะเป็นคนสมองดีสติปัญญาดี ในการพูดคุยติดต่อก็จะได้รับ กองหนุนนะจากฝ่ายคู่ค้าเพศตรงข้ามมาเป็นกองเชียร์สนับสนุน การริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะกับญาติมิตรใกล้ไกล นะก็จะเกิดการเงินรายได้ค่ะ ไปต่อค่ะ เริ่มเห็นรูปร่างและ มีบุญเก่านะคะ มีอำนาจบารมี ดูสิจะค้นพบ พรสวรรค์ที่มีมา แล้วลงมือทำไหม เลิกมโนนะ ลงมือทำค่ะแปดเหรียญ หกถ้วย The Star สองเหรียญ อ่ะยังยังอีก เอ้ยต้องออกมาจากโลก comfort zone The Star สองเหรียญ ลงมือทำค่ะ เจ็ดถ้วย Justice สาม ไม้ ลงมือทำค่ะ งานนี้ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จนะคะมันจะยากหน่อยนะ ขยันลงมือทำงาน ช่างงานศิลป์นี้ งานนี้ก็ คุ้นเคยนะ อยู่ในตัวของตนเองอยู่แล้ว ได้จากบุญเก่าที่สร้างมาก็ต่อยอดต่อไป มีโอกาสประสบความสำเร็จงานนี้เป็นงาน The Star มีชื่อเสียงแต่เป็นงานที่มาอยู่เบื้องหลังนะคะ งานปิดทองหลังพระนะกรรมอาชีพเนี่ย เรียน The Star ค่ะ อุตตะริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้รู้นะคะ ถ่ายทอดวิชาความรู้อยู่เบื้องหลัง เป็นงานใหม่แรกๆอาจจะติดขัดบ้างนะ ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำก็เป็นแค่ภาพ ในวิมานนะ Justice ก็คือของเก่าแก่มรดกตกทอดมา เป็นงานที่ ต้องติดต่อ กับ สื่อโซเชียลมีเดียนะค้าขายไกลๆนะแรกๆก็ จะติดขัดบ้างนะว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยในที่ลงมือทำเนี่ยนะ แรกๆไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายละความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะ ความมั่นคงจะปรากฏต้องฝ่าฟันค่ะท่านผู้นำ The Justice ได้ของเก่าแก่มรดกตกทอด งานนี้ผู้คนเขาก็ทำกันมากมายนะ ติดต่อค้าขายใกล้ๆนะก็จะมีคนมาสนับสนุน ศุกร์กับเสาเล็งกันนะหวานอมขมขื่นหวานก็อมนานหน่อยขมก็รีบรีบกินเข้าไปให้มันไวๆนะ ในเรื่องการที่จะริเริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆนี้ สิ่งที่มีอยู่ภายในนี้ต้องดึงออกมาใช้ค่ะ นะ ทำสิ่งเดิมที่มีอยู่แล้วก็ ขยายต่อไปอีกค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ มีบุญ มีบุญเก่าค่ะสมองดี ได้ของเก่าแก่มรดกตกทอดมาสามารถ ทำแล้วเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงค่ะงานปิดทองหลังพระ แนวโน้ม พรสวรรค์มีแต่ก็ต้อง พรแสวงหาด้วยนะด้วยการลงมือทำ ราชา ถือดาบ The Sun เจ็ดเหรียญ ราชินีถือถ้วย Temperance หกถ้วย เก้าเหรียญ อ่ะ รู้หรือยัง ว่าตนเองมีดีอะไรในตัว อ่ะ The Sun นะ อรินะ อุปสรรคปัญหา อ่า กว่าจะสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะ งานออนไลน์ อ่า รู้ยัง อาจารย์ยุ้ยยังไม่บอกนะ อ่า พรสวรรค์มีนำมาใช้ค่ะ อ่า The Sun ดาวอาทิตย์อุปสรรคปัญหายศศักดิ์ตำแหน่งเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังไปเป็นที่รู้จักนะ ทำใน work from home นะ พันธุ อ่า ประสบความสำเร็จนะ แรกๆก็ เอ๊ะ มันใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม อ่า มันก็ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองของตนเอง เพื่อการติดต่อกับญาติมิตร ฝ่ายตรงข้าม งานนี้ผู้คนเขาทำกันมากมายนะคะ งานที่ชาวราศีมีนต้องมาติดต่อ เป็นงานปิดทองหลังพระนะคะ กรรมะการงานอาชีพเนี่ย งานนี้ ต้องเสี่ยงนะคะ ไม่เสี่ยงไม่ได้นะ งานนี้นะ การเงิน กับการค้าขายจะรุ่งเรืองนี้ ต้องทำในสิ่งที่ อ่า ก็เรียกว่าลดบทบาทลงมานะนะ อ่อนน้อมถ่อมตน นะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะโชคดีนะ มีคู่ค้า มีฝ่ายตรงข้ามมาสนับสนุน งานนี้เป็นงานเก่า งานเก่าแก่โบราณโบราณนะ เป็นศาสตร์วิชาความรู้เก่าแก่ที่ชาวราศีมีนผู้มี บุญอำนาจบารมีเก่านะ ก็แค่ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะ เขาไม่เปลี่ยน ชาวราศีมีนก็เปลี่ยน นะ เพื่อ ความมั่นคงนะการเงิน ได้มาเพิ่มเติมนะสุภะ Temperance Temperance ก็คือดาวอังกาอังคารกล้าแข็งขันขยันนะก็จะก่อเกิดการเงินรายได้ รุ่งเรืองก็ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะถ้าเริ่มตั้งแต่ มิถุนายนนี้ไปเลยนะก็จะ ได้รับ ญาติสนิทมิตรสหายนะ ดาวศุกร์ แล้วก็ มรณะมรดกของเก่าค่ะ ลองทำดูค่ะ จะประสบความสำเร็จมาก ถ้าไม่เคยลองเลยในช่วง อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า นะ ก็ลองทำดูค่ะ พออายุ สามสิบหกถึง หกสิบเนี่ย จะโชคดี จากการลงมือทำ นะ อดทนให้มากค่ะจะประสบความสำเร็จ นะ เสาร์ในเรือน The World คือดาวเสาร์ในเรือนลาภะ ก็จะได้ลาภฟลุกๆมีชีวิตที่สุขสบาย และมี ชีวิต ที่ได้ เป็นผู้ให้นะทำงานปิดทองหลังพระนะเป็นผู้ ให้ถ่ายทอดวิชาความรู้ นะโด่งดัง มีชื่อเสียง The Sun นะ ไม่ได้มาง่ายๆนะยศศักดิ์ตำแหน่งต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็จะ ได้รับ ความมั่นคง Work from home เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนี้ไปเลยนะคะชาวราศีมีนค่ะ เป็นงานที่ เป็นของเก่าแก่มรดกตกทอดนะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ งานนี้ต้องทำด้วยสมองและหัวใจนะคะ The Justice ท่านผู้นำ จะมีชื่อเสียง ให้คำปรึกษา ดูแล เอาใจใส่บริวาร นึกออกหรือยังคะ ท่าน สมาชิก และ ท่านชาวราศีมีน ว่าคืองานอะไร คำแนะนำนะคะโกรเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ Self belief เชื่อมั่นในตนค่ะ อย่าขาดศรัทธาค่ะ เกรดสวยหล่อมาเจอกันนะคะ มีจิตใจดี มีเมตตาก็มีแต่คนอยากเข้าใกล้ชิดนะคะ นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะ ถ้าอาจารย์ยุ้ยไม่เฉลย ก็เป็นหมอดูไง